สำนักงานตำรวจแห่งชาติแถลงผลปฏิบัติยุทธการ CIB ขยี้อิทธิพล ปราบปรามผู้มีอิทธิพล มือปืนรับจ้าง และแก๊งอาชญากรรมทั่วประเทศ โดยพลตำรวจเอก กิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้สั่งการมอบหมายให้พลตำรวจโท อัคราเดช พิมลศรี ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ประชุมวางแผนทำลายเครือข่ายผู้มีอิทธิพล มือปืนรับจ้าง และผู้ร้ายสำคัญที่น่าจะก่ออาชญากรรมร้ายแรง โดยสรุปผลการตรวจค้นทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปด เป้าหมาย หมายจับ ห้าสิบเอ็ด หมาย จับกุมตัวผู้ต้องหาทั้งสิ้น เก้าสิบ ราย ยึดของกลาง ยานพาหนะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า คัน ปืน สิบสอง กระบอก กระสุนปืน สองร้อยสามสิบสี่ นัด ยาบ้า หนึ่งร้อยหกสิบหก เม็ดไอซ์ สิบจุดหนึ่งสี่ กรัม สมุดบัญชีธนาคารปล่อยเงินกู้ สามสิบเจ็ด รายการ ใบปลิวปล่อยเงินกู้ หนึ่งแสนห้าหมื่น แผ่น ซึ่งผลการจับกุมที่น่าสนใจได้แก่ การปราบปรามขบวนการโจรกรรมรถข้ามชาติ การตรวจค้นผับในจังหวัดนครปฐม ชลบุรี และสงขลา การจับอดีตพนักงานรัฐ ทุจริตปลอมเอกสารทำสินเชื่อ การปราบปรามกลุ่มเงินกู้นอกระบบดอกเบี้ยโหด การตรวจสอบบ้านนายทุนลักลอบค้าสัตว์ป่า การค้นบ้านผู้มีอิทธิพลในจังหวัดตรัง การตรวจค้นตลาดจับกุมแรงงานต่างด้าวนอกกฎหมาย และการปฏิบัติงานของกองบังคับการตำรวจน้ำกวาดล้างกลุ่มผู้มีอิทธิพลในจังหวัดสุราษฎร์ธานี